หลังจากมี 4 สสของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยไปโหวตสวนแนวทางกับพรรคในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะก็บอกว่าอันนี้มันขัดมติพรรคแล้วก็ไม่ได้แจ้งอะไรล่วงหน้าถึงความจำเป็นหรือเหตุผลในการสวนมติพรรคด้วยไม่เป็นไปตามเสียงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราเองมีหลักฐานในการที่สมาชิกบางท่านไปร่วมกิจกรรมกับพรรคการเมืองอื่น ก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงใน7วันไม่มีใจก็ทางใครทางมันค่ะโอ้โหนี่ทำสติกเกอร์แปะหลังรถบรรทุกได้เลยนะแล้วผู้สื่อข่าวก็บอกว่ามีแนวโน้มสูง ที่จะมีการขับออกจากพรรคถึง3คนนะคะคือนอกจากสวนมติพรรคแล้วเนี่ยพบว่าไปร่วมกิจกรรมกับพรรคภูมิใจไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยมีการแจ้งเหตุผลกับพรรคไปดูชื่อดูเสียงกันหน่อย4 สสของเศรษฐกิจไทยที่โหวตสวนมีคุณณัฐพงษ์จรัสมีพงษ์สสสุรินทร์คุณธนสิทธิ์โคสุรัตน์สสอุบลราชธานีคุณธนัททวีเกื้อกูลกิจอันนี้สสตากและพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงสสปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ
แต่คุณไผ่ลิกยังไม่ได้บอกนะคะว่าคนหนึ่งที่แจ้งเหตุผลพรรคแล้วเนี่ยแจ้งว่ายังไงและเป็นใคร นะคะแต่ว่าเอาเราเชื่อว่าคอการเมืองจะรู้
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่มีการถ้านักวิเคราะห์การเมืองเขาก็จะคุยกันเสมอว่าช่วงนี้นะคะมันต้องเริ่มชัดแล้วว่าใครจะไปหนทางไหนยังไง
ค่ะ ใครจะไปไหนอย่างไรมันช่วง
จะโผล่จะเป็นจะแผ่แม่แบ้ไม่ใช่แผ่แม่เบี้ย
แม่เบี้ยแม่เบี้ย
<laughs> จะแผ่แม่แบ้จะแผ่แม่เบี้ยเนี่ยก็ออกมามันจะได้ชัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะมีการโหวตจำได้ไหมคะว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ชัดเจนโอ้ พรรคเราเนี่ยมันแนวทางเดียวกันมันก็ไปก็ไปด้วยกันไม่มีใจก็ไปซะถ้าแบบนี้ใช่ไหม
ทางใครทางมัน
ใช่นะคะสวม Converse ทางใครทางมันอุ๊ย เด็กๆจะฟังแล้วจะเข้าใจไหม Converse ทางใครทางมันคุณผู้ชมในพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันคือหลังจากที่ตัวของท่านหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์เนี่ยคือได้คะแนนก็บ๊วยอ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะคะที่ได้รับเสียงไว้วางใจ241คือถ้าเกินกึ่งหนึ่งก็คือ239 ผ่านมาแบบฉิวเฉียดคุณผู้ชมปรากฏว่าวันนี้คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคและประธานสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันโดยบอกว่าพอใจในภาพรวมแล้วก็
ค่ะ
ในการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยจะแบ่งเป็น3ประการก็คือ 1. รัฐมนตรีของพรรคที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้ง3ท่านคือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ คุณจุติไกรฤกษ์แล้วก็คุณนิพนธ์บุญญามณีสามารถชี้แจงข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้านอภิปรายได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ 2. สสประชาธิปัตย์เกือบทั้งหมดลงมติไปในทิศทางเดียวกันย้ำว่าเกือบนะฮะเพราะจะมีบางคนเนี่ยก็ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันของพรรค คุณองค์อาจบอกว่าสสเกือบทั้งหมดลงมติในทิศทางเดียวกันแสดงถึงความมีเอกภาพภายในพรรคทั้งที่ระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาจะมีกระแสข่าวที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าจะมีการลงมติแตกต่างกันแต่เมื่อผลลงมติออกมาก็ชี้ให้เห็นว่าสสของพรรคลงมติไปในทิศทางเดียวกัน 3. ผลการลงมติรัฐมนตรีของพรรคทั้ง3ท่านอาจจะมีคะแนนที่แตกต่างกันบ้างถือเป็นเรื่องปกติของการลงมติแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานต่อไปในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดส่วนเรื่องของกระแสข่าวว่าอาจจะมีการปรับครม.หลังจากอภิปรายจบไปนี่นะคะคุณองค์อาจก็บอกว่าเรื่องการปรับครม.เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนายกและก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพรรคการเมืองส่วนประชาธิปัตย์หลังจากผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่จะเป็นนัยสำคัญที่จะนำไปสู่การปรับครม.นี่ว่าอย่างนี้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อวานเราก็คุยกันว่าคุณจุรินทร์เนี่ยได้บวยแล้วก็ได้คะแนนน้อยกว่าลูกพรรคซะอีก
ค่ะ 241 คะแนนนะคุณจุรินทร์เนี่ยคะแนนไว้วางใจแต่ว่าลูกพรรคอย่างคุณนิพนธ์บุญญามณีนี่สูงที่สุดในพรรคคือ246นะคะคุณจุติไกรฤกษ์นี่244อีกคนหนึ่งของประชาธิปัตย์ที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะคุณชัยชนะรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เองก็พูดถึงเจาะเป็นรายคนเลยค่ะอย่างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการทุจริตถุงมือยางนะคะบอกว่านอกจากจะไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆแล้วเนี่ยนะคะก็ยังได้ชี้แจงถึงผลการปราบปรามการทุจริตโดยเฉพาะลามไปถึงโครงการจำนำข้าวและจำนำมันสำปะหลังด้วยก็ชี้แจงถึงเรื่องของมาตรการดูแลราคาสินค้าว่าดีกว่ารัฐบาลในยุคก่อนๆส่วนคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้แสดงหลักฐานชี้แจงข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านที่ว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ตั้งแต่สมัยที่เป็นนายกอบจ.สงขลาแล้วก็ยืนยันว่านโยบายที่ให้คนต่างชาติถือครองที่ดินเนี่ยนะคะเป็นการแก้ไขระเบียบเพื่อเป็นการกระตุ้นการลงทุนในช่วงสถานการณ์โควิดไม่ได้เป็นการขายชาติตามที่ฝ่ายค้านห่วง ไปดูคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้ยืนยันถึงเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนด้านที่อยู่อาศัยผ่านการเคหะแห่งชาติว่าทำอย่างโปร่งใสพร้อมให้สภาตรวจสอบ แต่ว่าปรากฏว่าข้อครหาของผู้อภิปรายนายจุติเองนั่นแหละที่เคยนำเอกสารเท็จมาอภิปรายจนมีการฟ้องร้องโดยหน่วยงานที่ได้รับความเสียหายกันมาแล้วนะคะ คุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการที่รัฐมนตรีของประชาธิปัตย์เนี่ยติดโผ ว่าเป็นรัฐมนตรีที่ได้รับความไว้วางใจจากสภาน้อยที่สุดโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคคือคุณจุรินทร์อันนี้ต้องน้อมรับวิจารณญาณของสสแต่ละคนส่วนประชาธิปัตย์เองก็เชื่อว่ารัฐมนตรีสสอดีตสสและว่าที่ผู้สมัครนั้นก็จะเดินหน้าทำงานให้ประชาชนคุณจุรินทร์เองยังมีความเหมาะสมที่จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนทั้งประเทศนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของฝั่งประชาธิปัตย์มุมมองของแต่ละคนค่ะ
ก็คือพอท่านหัวหน้าพรรคของประชาธิปัตย์เนี่ยได้คะแนนน้อยมันก็มีข่าวออกมานะคะว่าอันนี้เป็นเกมที่จะแบบว่าให้คุณจุรินทร์เนี่ยต้องพิจารณาตัวเองหรือเปล่าอย่างไรแต่ว่า
ค่ะ
คุณชัยชนะก็ยืนยันชัดเจนว่าก็ต้องไปต่อได้รับความไว้วางใจจากพรรค ทีนี้มาดูความคิดเห็นนะคะ จากการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความคิดเห็นของคุณไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้โพสต์ Facebook เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของข่าวลือเกี่ยวกับการรับเงินนี่นะคะข้อความเนี่ยก็ระบุว่าที่ใดไม่มีบัณฑิตที่นั่นไม่มีสภามีแต่ซ่องโจรว่าอย่างนี้การเมืองแบบกาลีบ้านกาลีเมืองบานแล้วกรณีข่าวคราวการกินกล้วยการขายตัวของนักการเมืองและการครอบงำทางการเมืองกำลังบานเป็นกระด้งเลยค่ะผู้ชมนี่คุณไพศาลเขาบ้ามานะแล้วก็ระบุเป็นข้อว่า1กกต.กำลังตรวจสอบความผิดนี้เพราะถึงขั้นยุบพรรคการเมืองตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตได้เลยแล้วผู้ทำผิดมีทั้งผู้ซื้อผู้จ่ายผู้รับและผู้สั่งการครอบงำ 2. กำลังมีผู้ร้องเรียนต่อปปช.เพราะเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญเป็นความผิดตามกฎหมายฐานทุจริตในการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกรัฐสภาส่วนกระแสสังคมก็กดดันให้ปปช.ต้องรีบดำเนินการเพราะว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยในเรื่องนี้มีตำแหน่งทางการเมืองสูงทั้งในรัฐบาลและในรัฐสภาและพรรคการเมืองอื่นๆ 3. หลักฐานที่ถูกเผยแพร่ว่อนสภาเรื่องการขายตัวของนักการเมืองแต่ละคนที่มีเงินได้ถึง40ล้านบาทมีหลายคนเป็นเงินที่ไม่เคยเสียภาษีและต้องเสียเงินเพิ่มเบี้ยปรับ2เท่าตัวซึ่งสรรพากรต้องรีบตรวจสอบโดยเร็วที่สุดนะคะก็จะมีปปช.มาดูกกต.มาดูสรรพากรมาดูและก็สำหรับคนที่จ่ายเอาเงินที่โกงจากที่ไหนมาจ่ายจะบานเป็นกระด้งอีกทางหนึ่ง 4. คณะกรรมการจรรยาบรรณของสภาจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้หรือไม่หรือว่าจะนั่งท่องว่ากูเป็นคนดีอยู่ต่อไปโดยไม่ทำอะไรเลย 5. ประชาชนทั่วประเทศกำลังวิจารณ์เรื่องนี้อย่างกว้างขวางเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เน่าเฟะทรยศต่อประชาชนและก็ทำให้ประเทศไทยเสื่อมโทรมมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองนะคะ ระบุทิ้งท้ายว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าขอให้ช่วยการลงประชาทัณฑ์นักการเมืองทรยศชาติโกงชาติโกงประชาชนกันให้แลนสไลด์ทั่วประเทศ คำว่าแลนสไลด์ก็มา
ค่ะอันนี้มีอีกความเห็นหนึ่งจากรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑานะคะบอกว่าหนังเรื่องแรงริษยาจบแล้วนะคะเคยดูไหมแรงริษยา คงจะเผ็ดร้อนน่าดู <laughs> บอกว่าเจ้าของคอกนี่คงเฉ่งหนักเลยค่ะหลังจากหนังเรื่องนี้จบนะคะอาจารย์เสรีโพสต์เอาไว้ว่าเจ้าของคอกคงไม่พอใจใครจะโดนเฉ่งบ้างล่ะนี่ วาทกรรมด่านายกรัฐมนตรีไม่มีความจริงเชิงประจักษ์สนับสนุน ยังมีหน้ามาบอกว่าภูมิใจในการสร้างผลงานครั้งนี้ คงหมกอยู่ในสื่อของพวกเดียวกันสินะถึงได้คิดเช่นนั้น ไม่รู้เลยเหรอว่าคนเขามองว่าลุงตู่จะอยู่ต่อเพราะพวกคุณไร้คุณภาพมีแต่วาทกรรมกับ prop ที่นำมาใช้แบบโง่ๆกล่าวหารัฐมนตรีด้วยข้อมูลที่ผิดและบิดเบือนอย่างน่าละอายโกหกแบบหน้าด้านๆหลายเรื่องเป็นการหลอกด่านายกรัฐมนตรีถ้อยคำและกิริยาบางคนต่ำช้าสามานถอยสถุนมากๆสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลว่าสถุนขนาดนี้ต้องถามพ่อแม่ว่าสอนมาแบบไหน ไปเลียแผลให้แห้งก่อนเลือกตั้งเถอะนะ แสดงหนังเรื่องแรงริษยาจบแล้ว ต่อไปจะแสดงเรื่องอะไรต่อคะ ต้องรอพล็อตและบทจากเจ้าของข้อก่อนหรือเปล่าคะแลนสไลด์หรือแลนถลายดีคะ
เนี่ยนะคะ
โอ้จะเอาแลนอะไรสไลด์หรือถลาย
พอมีคำว่าแลนแลนแลนสไลด์แลนสไลด์อะไรนั่งร้านอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมติดตามนะคะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์โอ้โหเมื่อคืนขนลุกขนพองนะคะขนยังไม่หายลุกจนถึงตอนนี้
ค่ะ
เมื่อคืน